เออ
สวัสดีครับสวัสดี
เออโอ้ย
วันนี้ย่างหมูวันนี้ย่างหมู
ก็ดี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  นี่ว่าเลยปูเปีย
ย่างหมูย่างหมู
ยังกุ้ง
อากาศร่ม เย็นสบาย อยู่บ้าน กับปูเป้ขี้ไห้ กับปูเป้ขี้ไห้ขี้แวะ ไม่ย่านเจ็บนี่นะ
มันบ่หยานปูเปียมันบ่เป็นคนบ่หยานเจ็บเลย
แต่ว่าเจ็บก็ย่าน
ฮะ
คนไม่เคยเจ็บจักเทื่อ
มันก็บ่หยานมันก็ถ้ามันเจ็บมันก็หายซื่อๆมาที่นี่ มันบ่จำเลยมันดื้อแฮงเลยปูเปียนี่ ก็จะเฮ็ดประกันให้อีดีได้นี่ มันแตกข้างแตกขาหักเอาจัง ไปเพิ่มเปิดอยู่ <laughs> เป็นไง ให้ตี โอ้พอเปิดจริง คิ้วไม่ใช่คุย คิ้วในตา
เอ้ยปูเป้ขี้ดื้อครับ
กินข้าวนี้
ปูเป้ขี้ดื้อ
ผู้ไปกินเขาห้อยเกลือไป
ขี้ดื้อมากเลยปูเป้เนี่ยจะถ่ายอัดคลิปไว้ ให้ปูเป้ดูตอนใหญ่เลย ตอนโตเนาะ
ช้อนอาบนะ
ตอนใหญ่แบบว่า
ช้อง
ตอนโตเนาะ
<laughs> ตรงโต
เนี่ย ปูเป้
จ๋า
อย่าขี้ดื้อเลย
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน
อันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ผู้เป่งไปเจ้าความเลย
ปูเป้
อ่ะ
กินย่างหมูวันนี้
ว้าวสังขยาใบเตยนะเนี่ย
ปูเป้กินย่างหมูวันนี้เด้ อ
ว้าวหลายไหม ช้อนเหรอไม่ต้องเอาช้อนหรอไปเอาที่หลับไปเอาช้อน ไม่ได้ไปเอาไหมะ กูไปนั่งข้างล่างเลยเหรอ
ปูเป้ นะ กินด้วยกินด้วย ปูเป้ อะไรน่ะ ลอดช่องเหรอ
สังขยา
โมสังขยา
เอาไปอ่ะโอ้ยนี่ เขียง เอ้ยช้อน พอพิษ ไปอันแตงก็กินได้เกี้ยอันนั้นเนาะเอาปุ่ม เก็บบังบ่ ไอ้คนละอันตี ปูเป้
วี
หนูขึ้นบนนั่งข้างบนลูก นั่งข้างบนไป ไม่ได้เมีย มันหนุ่ยหน้าผม ไปกินไหมไปไหนลูก คือปุ่ม เอาเยอะไหมคะ เยอะไหม
ไปไหนมาเนี่ยไปไหนมา ไปไหนมาไปไหนมาปูเป้ ไปไหนมา แม่กับลูกเองเนาะสองคนนี่โอ้ เอาให้ลูกกินยังวะ
เอากระลูกเห็นเนาะ
ตาเราก็อยากนำอีกละ
ขยะ
อ่า
ตา เราอยากให้กินเขาแล้วเนี่ย
โอ้ยเอ็มลอยไปเลยนะ
เอาเห็ดอันแซนด์วิช
ปูเป้
ปูแต่มัน
ย่างหมูให้ปูเป้กินหน่อยอันนี้ กับย่างกุ้ง
หมดแล้วเนี่ยเอากินก่อน
ย่างกุ้งย่างกุ้ง
ไอ้กินกินหรอ เอ็มร้อยก็อุ่นเนี่ย ใครเอาจะห่อแมวมาเลยเนาะ
หอมหอมหอม
กินหมดแต่จะเข้าไป ไหวหมองมันในปุ่มขวดโป้งขวดเบียร์นะ ไม่รู้สึกหมองเลย
ตำมะละกอต่อ ตำมะละกอต่อ
โอ้เดี๋ยวหมองนางดีหวะปุ่มเบิ้ง โอ้ปุ่มถ่ายวิดีโอตามส้มตำเหรอใส่กระเทียมยังคะ กระเทียมเหรอบ๊
อืม
เราบ่ได้กินแล้วเขา
ปลาร้า มะนาวโอ้ยมะนาวเน่าด้วย มะนาวต่อ